กำลังเก็บภาพสวยๆอยู่ด้วยทำงานไปด้วยนะคะ เราจะลำเลียงไปนะคะ ยืนส่งต่อต่อกันไปเพื่อจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ส่งต่อต่อไปจากต้นทางนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำวิดีโออยู่นะคะกำลังถ่ายทำวิดีโอเพื่อจะออกช่องเจ็ดสีนะคะ ทีวีเพื่อคุณ อ้าวท่านรองอุหมานพึ่งล่านะคะ ท่านรองศาสตร์ก็มาถึงแล้วนะคะ นักเพศ เป็นทั้งอสม เป็นทั้งจิตอาสา เป็นทั้งมุสลิมะ เป็นทั้งกรรมการหมู่บ้าน สาวๆ จิตอาสาหมู่ 5นะคะ ตอนนี้ภาพกำลังสวยนะคะ ภาพกำลังสวยเป็นภาพที่ทุกคนช่วยกันนะคะ แล้วก็ลำเลียงกระสอบทรายนะคะ เพื่อไปจะทำเป็นฝายกั้นน้ำนะคะ
หนึ่งสองยก หนึ่งสองยก หนึ่งสอง ค้างค้างค้างหนึ่งสองยก
ทราบว่าวันนี้ท่านผู้ใหญ่สมาแอมีข้าวเลี้ยงนะคะมื้อกลางวัน ท่านที่เดี๋ยวเสร็จภารกิจเราก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ปลูกป่าก่อนใช่ไหมคะ อ๋อปลูกป่าก่อน ได้ยินว่า หุบปากเหรอ อ๋อ คิดว่าบอกให้ปอ คิดว่าบอกให้ปอหุบปากก่อน แบบว่า คนแก่หูตาฝ้าฟางหูก็ไม่ค่อยดี ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ฟังก็เลยเพี้ยนไปนิดนึง เชือก เชือกค่ะ เชือก ขอเชือกนิดนึงนะคะ เชือกฟางตรงนี้หมดแล้วนะคะ